ปลัดกระทรวงแรงงานนำทีมลงพื้นที่ฉะเชิงเทราเยี่ยมการฝึกอาชีพออกหน่วยบริการแรงงานชุมชนตชด.ค่ะ นายบุญชอบสุทธมนัสวงศ์ปลัดกระทรวงแรงงานพร้อมด้วยนางเทียนรัตน์นวมวัฒน์โฆษกกระทรวงแรงงานฝ่ายการเมืองนางสาวบุปผาเรืองสุดอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเยี่ยมชมโครงการพัฒนาทักษะในการประกอบอาชีพและออกหน่วยบริการด้านแรงงานตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณโรงเรียนมัธยมพระราชทานนายาวตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา นายบุญชอบกล่าวว่ากระทรวงแรงงานได้ให้ความสำคัญกับการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อให้ประชาชนทุกกลุ่มได้มีอาชีพมีงานทำและมีคุณภาพชีวิตที่ดีโดยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานบูรณาการทำงานร่วมกันในการนำบริการด้านแรงงานมาให้บริการในจังหวัดที่มีโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่จำนวน 40 จังหวัดในการดำเนินการแล้ว 13 จังหวัดในส่วนของจังหวัดฉะเชิงเทรามีสำนักงานแรงงานจังหวัดและชมรมอาสาสมัครแรงงานสาธิตการประกอบอาชีพทำไอศครีมให้บริการด้านแรงงานให้คำปรึกษาขอรับสิทธิประโยชน์แรงงานไทยไปทำงานต่างประเทศสำนักงานจัดหางานจังหวัดสาธิตการฝึกอาชีพอิสระการทำผ้ามัดย้อมแนะแนวอาชีพการให้บริการจัดหางานขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุและคนพิการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 29 ฉะเชิงเทราดำเนินการฝึกอาชีพเสริมหลักสูตรการถักสานผลิตภัณฑ์จากเส้นพลาสติกซึ่งหลักสูตรที่คัดเลือกนำมาฝึกอบรมนั้นเป็นความต้องการของคนในพื้นที่ฝึกจบแล้วสามารถประกอบอาชีพได้ทันทีโอกาสเดียวกันนี้ปลัดกระทรวงแรงงานยังได้เป็นประธานมอบวุฒิบัตรแก่ผู้ผ่านการฝึกอบรมตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริรุ่นที่ 1 และรุ่นที่ 2 จำนวน 40 คนและมอบเครื่องอุปโภคบริโภคและอุปกรณ์กีฬาจากหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานที่ได้ร่วมกันกับชมรมอาสาสมัครแรงงานและภาคเอกชนให้แก่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนอีกด้วยค่ะ